สวัสดีครับ คลิปนี้พูดถึงเรื่องของ Google Doodle นะครับ วันนี้ใครเข้าเว็บค้นหาของ Google นะครับ อาจจะได้เห็นโลโก้ Google แปลกๆนะครับ ซึ่ง Google เนี่ยเปิดตัว Doodle เกมตัวนี้ขึ้นมาเพื่อต้อนรับการเปิดตัวของโอลิมปิกเกมนะครับ ซึ่งจัดที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะครับ ใน Google Doodle วันนี้ก็เลยมีเกมเหมือนกับว่าการละเล่นพร้อมกันไปด้วยกับโอลิมปิกนะครับ โดยจะมีเกมกีฬาให้เราเลือกเล่นนะครับ ทั้งหมดอยู่ เจ็ดเกมกีฬาด้วยกันนะฮะ เกมที่ถูกพัฒนาขึ้นมาในเว็บของ Google Doodle นะครับ เกิดจากความร่วมมือกันระหว่าง Google นะครับ แล้วก็สตูดิโอสี่องศา ก็จะเป็นเหมือนกับสตูดิโอของประเทศญี่ปุ่น โดยเกมจะเป็นเกมแบบแนวย้อนยุคไฟล์ภาพแบบ สิบหก บิตนะฮะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ เกมก็จะมี เจ็ด เกมกีฬาด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับกีฬาทั้งหมดเลยนะครับ เกมแรกก็จะเป็น table tennis เกมที่สองก็จะเป็นสเก็ตบอร์ดนะฮะเกมที่สามจะเป็นเกมยิงธนู เกมที่สี่จะบี้ เกมที่ห้าจะเป็นระบำใต้น้ำนะครับ เกมที่หกจะเป็นปีนเขานะครับ เกมที่เจ็ดนะครับ เกมสุดท้ายจะเป็นการวิ่งมาราธอนนะครับ เกมนี้จะมีทั้งหมดนะครับ คือให้เราเลือกข้างคล้ายๆเหมือนกีฬาโอลิมปิกเหมือนกันครับ ซึ่งจะแข่งเป็นประเทศใช่ไหม แต่ว่าใน Google Doodle เนี่ยเขาจะแบ่งเป็นสีนะครับ ซึ่งจะมีด้วยกันอยู่สี่สีด้วยกันนะฮะ ก็ตามโลโก้ของ Google นะฮะ ซึ่ง Google เนี่ยเขาก็จะมีโลโก้ของเขาเป็นสีทั้งหมดสี่สีด้วยกันนะฮะ จะเป็นแบ่งออกเป็นสีน้ำเงิน สีแดง สีเขียว และสีเหลืองนะครับ ใครที่เริ่มเล่นเกมนะครับ ก็จะมีลักษณะแบบให้เราเลือกว่าเราจะอยู่สีไหนนะครับ แล้วเขาก็จะเก็บคะแนนสะสมคะแนนกันไปเรื่อยๆนะครับ โดยการเล่นเกมเนี่ยจริงๆมันจะมีปุ่มอยู่ไม่กี่ปุ่มแล้วก็จะมีปุ่มลูกศรนะครับที่คีย์บอร์ดนะครับ ปุ่มซ้ายขวาขึ้นลงนะครับ แล้วก็ปุ่มเอ่อ space bar นะครับ แล้วก็ backspace นะครับ เพื่อทำการยกเลิกนะครับ หรือคุณอาจจะใช้จอยสติ๊กนะครับในการเล่นก็ได้ ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะฮะ โอเค อันนี้คือรูปแบบของเกมของ Google Doodle วันนี้ทั้งหมดนะฮะซึ่งซึ่งซึ่งจริงเนี่ยเกมตัวนี้มันชื่อว่า Champion Island Game นะครับ วิธีการเล่นก็ง่ายๆครับ คุณไปที่หน้าแรกของเกม Doodle Google นะครับ หรืออาจจะไปที่หน้าต่างนี้เลยก็ได้ครับ เพราะว่าหน้าต่างนี้เป็นหน้าต่างของการนำเสนอนะครับ ซึ่งจริงๆก็ยังไม่รู้ว่า Google เนี่ยเขาจะเปิดให้เล่นเกมนี้ได้กี่วันนะฮะ ก็ใครที่อยากเล่นก็ไปลองเล่นกันดูนะครับ วิธีการเล่นก็ไม่ยากครับ กดที่ไปหน้าต่างของโลโก้ Google นะครับ แล้วก็กดลูกศรนะครับเพื่อเดินนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ปกติมันจะไม่ใช่หน้านี้หรอก อันนี้ผมเลือกสีแล้ว เห็นสังเกตที่เสื้อไหมเป็นสีน้ำเงินนะฮะ คือกดเดินเดินไปครับ เวลาเจอคนอย่างเงี้ย มีคำพูดอย่างเงี้ย คุณก็กด space bar นะ มันจะเป็นการเหมือนการคุยนะครับ มันก็จะมีเอ่อหน้าต่างเด้งขึ้นมาคล้ายๆกับเกมแนว อาร์ พี จี ครับ ก็จะมีเนื้อเรื่องนะครับ ให้เราอ่านว่าสอนเราเล่นแบบไหนอะไรยังไงอะไรประมาณแบบนี้นะครับ ใครที่อยากจะ cancel หรือกดไปก็กด space bar อีกทีนะครับ แล้วกดเกมนะครับ เริ่มไปเรื่อยๆนะครับเกมแรกจะเป็นเกม table tennis นะครับ เนี่ยจะมีอันนี้จะมีให้เราเลือกสีนะครับ เห็นไหมครับ มีสีเขียว สีแดง สีเหลืองนะครับ อะไรประมาณแบบนี้ พอเราเลือกสีเสร็จ อันนี้ผมเลือกสีไปแล้วนะครับ ก็วิธีการเล่นก็นะครับ เล่นไปเรื่อยนะ มันจะมีตารางบอร์ดสีอยู่ว่าได้กี่คะแนนอะไรประมาณแบบนี้นะครับ สำหรับใครอยากจะรู้ว่าเกมเนี่ยอยู่ตรงไหนก็ลองกดที่ตรงนี้ดูก็ได้ครับ มันก็จะมีเกมลักษณะแบบนี้เห็นไหม มีให้เราวาร์ปไปด้วยด้วยเห็นไหมครับ เราก็สามารถที่จะเล่นได้เลยนะครับ อะไรประมาณแบบนี้ครับ ไปลองเล่นกันดูนะครับ ผมจะไม่เล่นให้ดู เพราะจริงๆมันเล่นไม่ยากหรอกครับ ก็โอเคนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เกี่ยวกับการรายงานของ Google Doodle นะครับ ใครที่อยากจะเล่นก็ลองไปเล่นกันดูนะครับ คลิปนี้ก็ลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ชมคลิปเสร็จแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องด้วยนะครับ